Good morning ค่ะ อรุณสวัสดิ์สำหรับเช้าที่สดใสนะคะ สวัสดีบัวแก้วกุญชรหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้นะคะออมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่าชีวิตนักการทูตหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวจะเอา แฟ้มเอกสารนี้ไปคืนให้กับเลขานะครับ
นั่งดูก่อนว่ามีใครเอาแฟ้มอะไรมาวางไว้ที่โต๊ะเราหรือเปล่า
ครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลงไปพบท่านทูตจอร์เจียนะครับ
เอาอะไรไปบ้างเอ่ย สมุด ปากกา สมุดอีกเล่มหนึ่งโอเคพร้อมแล้วไปค่ะ ต้องเอากล้องไปด้วยนะคะ ต้องเอากล้องไปด้วย นี่มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากเลยนะคะ ของกระทรวงเรา proudly present นะคะ
นักการทูต The Series เสาร์หน้าเวลา1ทุ่มตรง ช่อง MFA Thailand Channel